นัตถิกัมมังสมะพลังแรงใดในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ มาคุยกันถึงเรื่องของบาปของเวรกันหน่อยนะครับ ในโตนี่มีน้าสาวอยู่คนเดียว บัดนี้ตายซะแล้ว เมื่อเดือนกุมภาช่วงปลายปลายเดือนอายุแก71 ปีหวยงวดนั้นออกเลขนี้พอดีเลยพวกญาติรวยกันหลายคน ทำบุญกรวดน้ำให้น้าทุเรียนกันใหญ่ ชีวิตน้าทุเรียนเนี่ยน่าสงสาร ทำมาหากินมาตลอดชีวิตจนแก่จนเฒ่า พอมาถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตโรคร้ายก็มาเกาะกินร่างกาย ทั้งเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเส้นเลือดแล้วก็โรคนอนไม่หลับ มันจะอะไรกันนักหนานะนี่ รักษาตัวด้วยยาโรงพยาบาลก็แล้ว ยากลางบ้านสมุนไพรก็แล้วใครว่าอะไรดีก็เอาอย่างนั้นแหละ มันก็บรรเทาบ้างหนักบ้างสลับกันไปเข้าเข้าออกออกโรงพยาบาลกันบ่อยมาก ก่อนโน้นป่วยทีก็เข้ากรุงเทพ ลูกสาวแกทำงานโรงพยาบาลเป็นคนงาน ก็ดีหน่อยที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากมายอะไร ตอนหลังไม่ได้ไปกรุงเทพแล้วเข้าโรงพยาบาลที่ตัวจังหวัด เข้าไปแล้วก็ออกมาออกมาแล้วก็เข้าไปวนๆเวียนๆอยู่อย่างเนี้ย จนตอนหลังก็ไม่ไปแล้วนอนที่บ้านไปตรวจตามหมอนัดเป็นช่วงช่วง ลูกเขยก็เอาใส่รถปิกอัพพาไปแบกหามแกลงจากเรือนตัวแกผอมๆพอจะยกกันไหวจะเล่าย้อนไปในสมัยที่แกยังเป็นสาวรุ่น ในโตนี่เกิดไม่ทันแต่แม่เคยเล่าให้ในโตฟัง ว่าน้าทุเรียนนี่แต่งงานตั้งแต่ยังเด็กๆอยู่เลยหมายความว่าอายุยังน้อยมาก 16-17 ปีก็มีลูกแล้ว เป็นเพราะว่าเกิดไปได้เสียกับน้าเขย แล้วท้องก็เลยต้องรีบแต่งงานกันอย่างด่วน ยายยกที่นาให้ทำนาเลี้ยงลูกกัน ลูกก็มาเกิดหัวปีท้ายปีมีลูกตั้ง5 คน จนทำนาทำไร่ไม่พอกินก็ต้องเลี้ยงเป็ดเก็บไข่ขายไปด้วย ทีนี้เลี้ยงเป็ดก็ต้องไปหาหอยโข่งมาให้เป็ดกินมันจะได้ไข่ดีๆแล้วก็ทุ่นค่าข้าวเปลือกที่จะต้องให้มันด้วย หอยโข่งนะเป็ดมันกินทั้งตัวไม่ได้หรอกต้องทุบเปลือกมันให้แตกแล้วก็โยนให้มันกิน เปลือกหอยก็เลยเกลื่อนกล่นเต็มข้างบ้านไปหมดพวกมันก็ร้องกันกาบกาบกาบหนวกหู กลิ่นขี้เป็ดนี่เหม็นคลุ้งไปหมดอีทั้งกลิ่นสาบของพวกมันด้วย เพื่อนบ้านเขาก็บ่นๆกันแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรมากเพราะว่าเห็นใจในความจำเป็นที่จะต้องทำอย่างนั้น เพราะว่าลูกเยอะแล้วเงินทองก็ไม่ค่อยจะมี คนบ้านนอกสมัยก่อนเขาอยู่กันด้วยความเห็นอกเห็นใจพึ่งพาอาศัยกันไม่เห็นแก่ตัว คนที่ทุบหอยให้เป็ดส่วนใหญ่จะเป็นน้าทุเรียน คนไปหาก็ทั้งน้าทุเรียนแล้วก็น้าเทพน้าเทพไปหาปลาแล้วก็เก็บหอยใส่ตะกร้ากลับมาบ้านด้วย น้าทุเรียนทุบทำลายชีวิตหอยโข่งไปไม่ใช่น้อยกี่หมื่นกี่แสนตัวก็ไม่รู้กันละ เลี้ยงเป็ดอยู่ตั้งหลายปีบางช่วงจับขายตัวมันไปแล้วก็หยุดบ้างแล้วก็กลับมาเลี้ยงใหม่ มันบาปทั้งหาหอยให้มันกินแล้วก็บาปทั้งจับตัวเป็ดไปขาย บาปนั้นมันจะกลับมาสนองหรือเปล่านี่นะทุเรียนกับน้าเทพก็คงจะไม่ได้คิด คิดกันแต่ว่าจะหาเงินจากไหนมาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องครอบครัวลูกเต้าที่กำลังกินกำลังนอนกันนี่แหละที่มันสำคัญยิ่งกว่าอะไร วันหนึ่งในช่วงอายุ50ปีน้าทุเรียนเป็นโรคปวดหลังมาตลอด เอ๊ะทำไมมันปวดจนทนไม่ไหวแกก็บ่นร้องโอยโอยโอย ทั้งนวดทั้งจับเส้นหมอก็เอามาอยู่ ยาทายากินหลายขนาดด้วยกันจนสงสัยว่าน้าสาวจะถูกคุณไสยเอาละสิ ต้องไปหาหมอทางคุณไสยหมอสายหรือว่าที่เขาเรียกอาจารย์สายเนี่ย แกก็ว่าไม่ได้โดนคุณไสยอะไรหรอก แต่ที่ปวดหลังน่ะก็เพราะเวรกรรมมันตามมาสนองเอาแล้วอ้าวเวรกรรมอะไรล่ะ ก็สงสัยกันมากพอหมอก็บอกว่าเวรกรรมที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตะติ พอหมอคนนี้แกเป็นหมอดูด้วยบางทีก็ยังไปเป็นหมอทำขวัญบวชนาคอีกด้วย แล้วก็เวลาที่มีใครตาย แกก็จะเป็นคนเอาศพลงไปนอนในโลงก็สัปเหร่อนั่นแหละ แม้แกจะเป็นหลายหมอแต่แกรักษาโรคปวดหลังเพราะกรรมเวรของน้าไม่ได้ น้ากลับมาบ้านต่อมาก็นอนร้องโอยโอยบอกปวดหลังอย่างกับโดนใครเอาไม้มาทุบ มันทุบที่ข้างหลังกูเนี่ยปักปักโอยปวดไปหมดเจ็บไปหมด แกทนทรมานมันเล่นงานแกหนักหนาสาหัส หาหมอหายากันไม่เว้นแต่ละวันที่แปลกก็คือมันจะปวดหนักช่วงสายๆจะปวดหนักมาก ปวดจนน้าบ่นว่าถ้าตายจะได้ก็จะดี ไปตรวจที่โรงพยาบาลหลายหนก็ไม่เคยเจอว่าเป็นอะไรหมอก็ให้ยามากิน แกก็กินแต่ยาเข้าไปกินแล้วก็ไม่ดีขึ้น น้าทุเรียนมานึกได้ว่าช่วงสายๆอย่างเนี้ยถ้าเลี้ยงเป็ดอยู่นี่แกจะต้องนั่งทุบหอยโข่งให้เป็ดกิน แกก็เลยเชื่อว่าโรคปวดหลังเหมือนกับโดนใครเอาท่อนไม้ใหญ่มาทุบเนี่ยเป็นโรคเวรโรคกรรมของแก เอาล่ะครับทีนี้ก็ต้องลำดับกันละว่าน้าทุเรียนนี่พบเจออะไรบ้าง อายุราวๆ46ปีน้าตั้งท้องอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ลูกคนเล็กนี่โตมากแล้วนะ เขาเรียกกันว่าลูกหลงนั่นเพราะว่าน้าไม่ได้คุมกำเนิด น้าไม่อยากมีลูกอีกแล้วแต่เมื่อเด็กมาเกิดนี่น้าก็ไม่รู้จะทำยังไง เด็กคนนี้คลอดออกมาเป็นเด็กผู้หญิงแกไปคลอดที่โรงพยาบาลในกรุงเทพที่ลูกสาวทำงานอยู่ คลอดออกมาแล้วเด็กต้องอยู่ในตู้อบ ในโตจำได้ว่าน้ากลับมาบ้านก่อน ส่วนลูกยังอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วน้าจึงไปรับลูกกลับมา เด็กหญิงตัวเล็กๆที่น่าแปลกใจนิ้วเท้าทั้งสองข้างติดกันเป็นพืชเลย มีพังผืดแล้วก็แบแบมีเล็บเล็กๆโผล่มาให้เห็น แต่ก็ไม่ได้แยกกันนิ้วใครนิ้วมัน เห็นแล้วทำให้นึกถึงตีนเป็ด น้าบอกว่าหมอจะผ่าแยกให้ทีหลัง เขาเรียกเด็กคนนี้กันว่าน้องเล็กน้องเล็กแข็งแรงดี เป็นที่รักใคร่ของพี่ๆแล้วก็พ่อแม่เธอน่ารักผิวขาวหัวเราะเก่ง วิ่งได้แล้วตอนที่ป่วยเข้าโรงพยาบาลพอเข้าไปแล้วก็ไม่ได้ออกมาอีกเลย ในโตจำไม่ได้ว่าพวกผู้ใหญ่ก็พูดกันว่าเธอเป็นโรคอะไร ช่วงนั้นแกก็เรียนอยู่ม.1 รู้แต่ว่าเห็นพี่สาวคนโตของเธอร้องไห้โอ้โหน้ำตานองหน้ากลับมาจากโรงพยาบาลตอนเย็นๆใกล้ค่ำ คนอื่นๆก็ร้องกันแต่ว่าไม่มากเหมือนกับพี่สาวคนนั้น อีกคนที่ร้องไห้จนสลบก็คือน้าทุเรียนหมดสติไปตั้ง3 หน คืออีกหนหนึ่งก็ตอนที่กำลังจะเผา หลังจากที่เสียลูกสาวไปน้าทุเรียนเศร้ามากร้องไห้เกือบทุกวัน บอกว่าคิดถึงน้องเล็กทำงานไปร้องไห้ไป นานหลายเดือนเชียวกว่าจะเลิกร้อง พอ2 ปีถัดมาน้าก็ลื่นล้มที่อ่างล้างเท้าหน้าบันไดเรือน แกห่อฟืนมาเต็มหอบจะเอาขึ้นไปบนเรือนเข้าไปในครัวเอาไว้หุงข้าวต้มแกง ก้าวขาออกจากอ่างก็พลาดนึกว่าพ้นขอบอ่างแล้วก็กลับไปเหยียบบนขอบอ่างทำให้เสียหลักลื่นล้ม สีข้างข้างขวากระแทกเข้ากับขอบอ่างเป็นแผลเวอะเลย ยาวเยอะมันจุกเลยเย็บตั้งหลายเข็ม น้ากลับมาจากโรงพยาบาลนอนพักอยู่บ่นว่าแย่เลยแย่เลยทำไมเป็นอย่างนี้เวรกรรมอะไรเนาะเวรกรรมอะไร ทั้งที่น้าทุเรียนยังย่ำแย่เนี่ยน้าเทพสามีก็เกิดป่วยเป็นโรคประหลาดขึ้นมา ปวดท้องร้องโอยโอยโอยหายารักษากันใหญ่ก็ไม่หาย แบกหามกันไปโรงพยาบาลที่ตัวจังหวัดหมอให้ยามากินกลับมาบ้านก็มานอนร้องโอยโอยโอยอยู่บ้าน แกบอกว่ามันทั้งปวดทั้งเจ็บในท้องเหมือนกับอะไรแข็งๆมันทิ่มแทงข้างในเขาก็หารือกัน แม่ในโตด้วยตกลงก็ไปตามหมอสายมาเพราะสงสัยจะโดนคุณไสยเขาให้อีกแล้ว ในช่วงนั้นใครเป็นโรคอะไรแปลกๆที่หมอโรงพยาบาลรักษาไม่ได้ก็จะคิดว่าโดนคุณไสย หมอสายก็มาแกผอมสูงแก่ผมหงอกขาวแล้ว แต่ว่าก็แข็งแรงแกตรวจดูเห็นหน้าท้องของน้าเทพบวมๆนูนๆต่อมาแกก็ใช้มีดหมอสับสับสับน้าเทพก็ร้องโอยโอยบอกว่าปวดมากเหมือนกับมันดิ้นได้อยู่ข้างในอ่ะทีนี้ก็ตกใจกันใหญ่ ในโตไปนั่งดูอยู่ทางปลายเท้าน้าเทพ แม่ก็เรียกให้หนีจากตรงนั้นนะในโตก็ลุกมา แม่บอกว่าทีหลังอย่าไปนั่งปลายเท้าคนป่วยของมันจะออกทางนั้นออกมาแล้วจะเข้าตัว ก็ทำให้ใน โตตกใจกลัวมากจำเอาไว้จนตายเลยทีนี้จะไม่ไปนั่งปลายเท้าคนป่วยอีก หมอเขาก็สับมีดไล่ลงทางปลายเท้าน้าก็ยังปวดร้องโอยโอยโอยลั่นบ้านอยู่ พอหมอก็เปลี่ยนใหม่แกเหงื่อตกเลยรู้สึกจะใช้พลังอย่างมาก แกเปลี่ยนเป็นสับจากปลายเท้าขึ้นไป ทีเดียวเท่านั้นได้ผลน้าลุกขึ้นมาอ้วกแกอาเจียนพุ่งออกไปลงไปในพื้นกระดานข้างที่แกนอนนี่แหละ เพราะว่าหยิบกระโถนไม่ทัน พรวดออกมานี่เห็นกันจะๆว่าสิ่งที่ออกมาด้วยมันก็คือเปลือกหอยโข่ง ที่ถูกทุบจนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย น้าอาเจียนอยู่พักใหญ่ก็หยุดบ้วนปากแล้วก็บอกโล่งเลยไม่ปวดแล้วหายแล้ว นี่เป็นเรื่องที่ในโตยังสงสัยอยู่จนทุกวันนี้ว่าเปลือกหอยนี่มันเข้าไปอยู่ในท้องน้าเทพได้ยังไง บางคนเขาก็บอกว่ากรรมของน้าเทพที่ทำบาปกับหอยโข่งเอาไว้ ทั้งน้าเทพทั้งน้าทุเรียนสองคนนั่นเลย โดนเวรกรรมตามสนอง น้าเทพมีชีวิตอยู่ต่อมาอีกราวๆ2 ปี ก็นอนหลับตายไปเฉยๆที่ในมุ้ง น้าทุเรียนนอนอยู่ด้วยกันไม่รู้เลยว่าน้าเทพไปซะแล้วตามเนื้อตามตัวไม่ได้มีแผลอะไร ทีแรกก็คิดกันว่างูกัดก็ไม่มีหัวใจหยุดเต้นไปดื้อๆอยู่มาปีหนึ่งน้าทุเรียนก็เกือบตาย แกแก่ตัวไปมากนะเข้าวัย60ก็ป่วยเป็นโรคบิดหรือว่าป่วงนะ ในโตก็ไม่แน่ใจ กลางดึกสงัดแล้ว แม่ในโตรีบหายาให้กินชาวบ้านเขาจะมียาติดบ้านกันเอาไว้บ้าง ในยามดึกดื่นไปโรงพยาบาลไม่ทันก็จะอาศัยยาที่มีกันเอาไว้ ถ้ารู้ว่าบ้านไหนมียารักษาโรคอะไรแล้วมีคนเป็นขึ้นมาเขาก็ไปเรียกปลุกขอยากันกลางดึกเขาไม่ถือสาไม่ว่าอะไรกันหรอก เขาดีใจซะด้วยซ้ำที่ได้ช่วยชีวิตเพื่อนบ้าน นาทุเรียนรอดตายมาได้เบาหวานความดันไขมันก็ตามมา ให้แกต้องกินยาทุกวันจนต่อมาเดินไม่ได้ต้องนอน แกหลังแข็งแล้วก็ปวดหลังมาตลอดไม่เคยหาย ตอนหลังๆแกบอกว่าแกปวดเหมือนใครเอาค้อนใหญ่ๆมาทุบทุบอย่างหนักๆเลย แกได้ยินเสียงดังตบตบตบอยู่ในหู คงจะเป็นเวรกรรมนั่นแหละที่มันทุบกระหน่ำสันหลังของแกตราบจนวันสิ้นลมเลยทีเดียวล่ะ น่าสงสารนะทุเรียนเนาะ เรื่องของบาปเรื่องของเวรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับยายผลครับ ยายผลคนข้างบ้านคุณวินัยเนี่ย ยายผลเนี่ยอายุ70แล้ว แกเกิดเดินไม่ได้ขึ้นมาวันหนึ่งแกพยายามให้ลูกหลานพาไปหาหมอทั้งหมอที่โรงพยาบาลหมอนวดหมอจับเส้น ลูกหลานก็พาไป แกให้พาไปไหนก็พาไป เพราะว่าพวกเขามีรถกันลูกชายคนหนึ่งมีรถปิกอัพ ลูกสาวอีกคนก็มีรถเก๋งเอาไว้ขับไปทำงาน พอวันอาทิตย์ก็ว่างก็พาแกไปได้ ตัวลูกชายนั้นมีปิกอัพเขาทำงานที่อบต.
ไม่ว่าจะไปหาหมอที่ไหนยายผลก็ยังเดินไม่ได้จนแกชักหมดอาลัยตายอยากและคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องของเวรกรรมที่แกเคยได้ทำเอาไว้เมื่อครั้งก่อนโน้น ก่อนที่แกจะเดินไม่ได้นั่นแกก็ไม่ได้หกล้มหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอะไรเลย ก็แค่แกตื่นขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งพอลุก ก้าวเดินก็รู้สึกขัดขัดขาเท่านั้น ทีแรกก็เป็นขาข้างซ้ายก่อนแล้วก็อีกวันก็เป็นขาข้างขวา แกก็ไม่นึกว่ามันเป็นอะไรมาก พอ3 วันเท่านั้นมันก็ปวดจนแกร้องโอยโอยบอกให้ลูกหลานไปซื้อยามาให้แกกิน ได้ยามากินแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น พอสัก7 วันแกถึงก็ต้องค่อยๆนั่งถัดไปเพราะว่าลุกขึ้นเดินไม่ได้แล้ว มีเพื่อนบ้านคนหนึ่งพูดกับลูกๆของแกว่าแกอาจจะโดนของโดนคุณไสยอะไรอย่างนี้เพราะว่าอยู่ดีๆเดินไม่ได้นี่มันน่าแปลกมาก พอเรื่องโดนของเข้าหูแกแกก็ตกใจ ลูกๆก็หารือกันว่าจะเอายังไง มีคนแนะนำให้พาไปหาอาจารย์ ที่เก่งทางนี้อยู่ทางบ้านราวๆ30 กิโลเมตรลูกๆก็ไม่รอช้าละพยุงตัวแม่นั่งรถไปที่วัดนั่น พระอาจารย์ก็ทำพิธีต่างๆนานาถอนคุณไสยออกจากตัวแก ยายผลก็ตัวสั่นริกริกริกไม่รู้เป็นอะไรไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ได้บอกกับลูกๆอย่างนั้น แต่หลังจากถอนคุณไสยแล้วยายผลก็ยังเดินไม่ได้เหมือนเดิม แกก็ให้ลูกพาไปที่วัดนั่นอีกพระอาจารย์ก็ทำพิธีอีกก็ไม่ได้ผลอะไรดีขึ้นกว่าเดิม ลูกๆของแกพาไปหาหมอหลายสำนักแต่ผลที่ออกมาก็ทำให้ตัวยายผลเองท้อ ใครมาเยี่ยมแกก็มักจะบอกพวกเขาว่ามันเป็นโรคเวรโรคกรรมเพราะว่าตัวแกเองก็ทำกรรมเอาไว้ไม่ใช่น้อย แกจะไม่ไปไหนแล้วอยู่บ้านนี่แหละตายก็ตาย แกเล่าว่าเมื่อตอนแต่งงานมีครอบครัวแล้วเนี่ยแกเป็นคนหาปลามาต้มมาแกงเอง เพราะว่าผัวของแกไม่ชอบหาปลาหาก็ไม่เป็น แกก็เลยคิดว่าเขาเป็นคนทำบาปไม่ขึ้นก็เลยไม่ให้เขาไปหาละเสียเวลาไปเปล่าๆส่วนตัวแกเองนั้นตกปลาก็หักขาปูนิ่มเอามาทำเหยื่อ นอกจากปูนิ่มแล้วยังมีตั๊กแตนก็เด็ดขามันออกเกี่ยวเบ็ดหย่อนลงไปล่อปลา อยู่มาปีหนึ่งปลูกมันสำปะหลังเอาไว้บนคูดินมันลงหัวดีมากเลย แต่ว่างูเขียวหนีน้ำมันเกาะมันกอดพันกันเขียวเขียวอยู่บนยอดมัน บางทีดูไม่ออกว่าไหนงูไหนใบมันยั้วเยี้ยไปหมดก็เลยทุบตายไปซะตั้งมากมาย ทำมันก่อนก่อนที่มันจะทำแกคิดอย่างนั้นนะ ตอนที่แกปลูกงา ก็ทุบตะขาบตายเยอะ ตะขาบมันอยู่ในกองงายุบยับไปหมดต้องทุบมัน กลางคืนฝันว่ามันตายอยู่ข้างที่นอนผวาเลย แล้วก็แปลงนาที่อยู่ในลุ่มชายหนองน้ำนั้นงูเห่าชุมกลัวมากเลยระแวงกลัวงูแต่ก็ต้องทำได้งาก็เอาไปขายที่ตลาดส่งที่ร้านเถ้าแก่เฮง เขาก็เอาไว้ขายพวกทำกระยาศาสตร์ ขายงาไป1กระพร้อมซื้อทองได้2 สลึง ตะขาบตัวใหญ่ๆนี่แกฝันอยู่เสมอมันมากันจังเลยมากันเต็มไปหมดตามข้างที่นอน เวลาตกปลาเนี่ยแกใช้ตั๊กแตนตั๊กแตนนี่โฉบมาบางทีมันกระโดดลงมาในท้องเรือก็คว้าหมับเด็ดหัวเลยเด็ดปีกเด็ดขาเอาแต่ตัวเกี่ยวเบ็ดตกปลาหมอ ปูก็เอามาแกงได้แกงกับหน่อไม้ดองเอาน้ำมันผัดพริกแกงให้หอมก่อน อร่อยพาข้าวลงท้องได้เยอะ ปลาไหลก็เหมือนกันแกงกับหน่อไม้ดองเนี่ยอร่อยมาก หน้าน้ำน้ำเต็มทุ่ง ชาวบ้านเขาก็ทอเสื่อกันเบื่อทอเสื่อก็พายเรือหาผักบุ้งเอามาทำเตาล่อปลาไหล เอาตะแกรงซ้อนตะแกรงก็จ้างตะพุดข้าวสาร มีขอบแข็งแรงขอบสูงๆกันปลาไหลหนีออก ช้อนใต้เตาเอาไม้กระทุ้ง พอได้ก็เอาใส่ไหที่ตั้งไว้กลางเรือได้เต็มไหแล้วเอาใบข้าวม้วนอุดปากไหไว้ แล้วก็ยังจะตกกุ้งอีกโอ้มันล้วนแต่เรื่องหากินแล้วก็เรื่องที่จะต้องทำบาปกันวันแล้ววันเล่าทั้งนั้นน่ะ ตกกุ้งก็ไปหนองใหญ่น่นมีสายคร่าวระยงระยางเอาเชือกปอนั่นแหละทำ เหลาไม้แหลมๆยาวๆหั่นมะพร้าวเอาไม้แหลมเสียบแล้วหย่อนลงในน้ำล่อกุ้งให้มันมากิน หนองใหญ่มันกว้างลมพัด เป็นคลื่นเป็นระลอกอย่างกับทะเลใช้ตะเกียงใส่กระโปรงไปกันหลายคนพายเรือกันเป็นแถวสนุกเอาข้าวไปกินกันไม่ง่วงนอนเลยยิ่งได้ยิ่งตาสว่าง พอเข้าหน้าแล้งเดือน 4 เดือน 5ก็จะต้องไปทำบาปอีก ไปยกยอที่หนองใหญ่ยกเอาปลามาทำปลาร้าเอามาย่างเอาไว้กินหน้าเกี่ยวข้าวเตรียมกันเอาไว้เลยข้ามปี หน้าเกี่ยวข้าวไม่มีเวลาหาปลาเลยต้องรีบเกี่ยวข้าวให้เสร็จไม่อย่างนั้นข้าวจะร่วงจากรวงเสียหายหมด รอมาทั้งปีเสียหายไปก็เสียดาย แต่จะว่าไปหน้าเกี่ยวข้าวนี่บางทีก็ได้ปลาก็ปลามันตกคลักอยู่ตามแอ่งเล็กแอ่งน้อยก็ไปหาปลาตกคลักเอามาทำปลาร้า เพิ่งเลิกทำอย่างนั้นเสีย เมื่อ10 กว่าปีนี่เอง ตอนหลังหาปล่อยแต่ตัวเล็กตัวใหญ่ก็เอาไว้กิน ทำไงได้มันก็ต้องกินน่ะ ตัวเล็กก็ปล่อยในคลองหน้าบ้าน มีอยู่คนชื่อตาฟื้นคนบ้านนาตาคนนี้แกหาปล่อย หาได้แล้วปล่อยหมดนะเขาว่าเวลาตายแกตายอย่างสบายไม่ทุกข์ทรมานอะไรเลยนอนหลับแล้วก็ไม่ตื่นนะหลับไหลแล้วตายไปคงไม่รู้ตัวว่าตายซะด้วยซ้ำ ตายแบบเนี้ยดีไม่เจ็บปวดอะไรไม่ร้องโอยโอยโอย มีอีกคนนึงคือยายมีหาปลาปล่อยเหมือนกัน ก่อนนั้นก็หาปลากินแต่พอแก่แล้วก็หาปลาปล่อย คนนี้ก็ตายไม่ลำบาก เขาว่าแกแน่นท้องหน่อยเดียวแล้วก็เลยไปเลยตายเลย ตาฟื้นเนี่ยแกเป็นคนตัวใหญ่ แกเอาถังน้ำมัดท้ายจักรยานเที่ยวปั่นไปหาปลาตกคลัก ถ้าแกไม่เอามันไปปล่อยมันก็จะตายค้างแห้งอยู่อย่างนั้นแหละลูกปลาเล็กๆไม่มีใครเขาช่วยมันน่ะ แต่ถ้าตัวใหญ่ตัวโตนี่ไม่มีเหลือแต่ตัวเล็กมันก็ต้องตายแห้งคาดินคาโคลนไป ที่ยายผลกลัวว่าเวลาแกจะตายนี่จะเจ็บปวดทรมานก็เพราะว่าแม่ของแกตายอย่างทรมานมากเจ็บปวดเหลือเกิน แกไม่อยากเป็นอย่างนั้นทรมานที่สุดแล้วแกก็กลัวอย่างที่สุดว่าจะเป็น แกสวดมนต์ภาวนาให้รอดพ้นอย่าได้เหมือนแม่ แกภาวนาอยู่ตลอดอย่างนั้นแล้วก็ดูเหมือนว่าตัวแกเองคงยังไม่แคล้วต้องเจอแบบนั้นนะเพราะว่านอกจากเดินไม่ได้แล้วแกยังปวดอีกด้วย พอปวดก็ยิ่งนึกถึงเวรกรรมเวรกรรมที่แกทำมาตลอดก็เลยคิดว่าที่แกกำลังโดนอยู่นี่มันคงจะเป็นเพราะเวรกรรมที่เคยทำเอาไว้ หักขาปูมั่งหักขาตั๊กแตนมั่ง พอมาตอนนี้เขาก็เลยหักขาแกบ้างแกก็เลยเดินไม่ได้ พอคิดอย่างนี้ใจแกก็ค่อยทุเลาเบาบางความกระวนกระวายลงได้ แกยอมรับมันได้แกก็สบายใจไม่ทุรนทุราย ขาไม่ดีลูกๆก็มีรถไม่ต้องเดินเหมือนสมัยก่อนแล้ว มันสะดวกไม่ต้องใช้ขากันแล้วมีรถเป็นขาดีเหมือนกัน แต่มันปวดนี่สิไม่รู้จะทำยังไงดี แกมานึกนึกดูทำไมตัวแกถึงได้ทำบาปทำกรรมเอาไว้มากมายขนาดนั้น กุ้งหอยปูปลาที่เอามาต้มยำทำแกงได้นี่แกเป็นต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง อย่างเนี้ยบาปมันถึงได้มากมายเหลือเกิน ยายผลเคยไปทำบุญที่วัดแล้วไปเจอตาคนหนึ่งขาเดินไม่ได้ลูกก็เลยขับรถพามา ไม่ใช่คนที่หมู่บ้านนี้แกเป็นคนทางจังหวัดนนท์ แต่คนในหมู่บ้านนี้ไปได้ลูกสาวของแกเป็นเมียเขาชวนมาทำบุญก็เลยมาตาคนนั้นเล่าว่าอยู่ที่บ้านแกนะมีต้นไม้ไม่ใช่บ้านสวนอะไรหรอกบ้านเดี่ยวชั้นเดียวมีเนื้อที่กว้างหน่อยก็ปลูกต้นไม้เอาไว้ 2-3 ต้น กระรอกมันก็มา แกดักกระรอกที่ต้นมะม่วงมันมาตามสายไฟเพราะว่าใกล้ๆหมู่บ้านมีสวนอยู่บ้าง พอมันเข้ามากินกล้วยในกรงดักมันก็ติดออกไม่ได้แกก็เอาขังกรงเลี้ยงไว้ ลูกชายคนโตของแกขาเขาพิการเนื่องจากอุบัติเหตุเขาไม่อยากจะให้แกกักขังมันเอาไว้ เขาก็บอกให้แกปล่อยมันไปให้มันหากินเองตามธรรมชาติของมัน แต่แกไม่ยอมปล่อยบางทีเขาก็แอบปล่อยมันไป แกก็ดักมันได้อีกก็ขังกรงเลี้ยงมันไว้อีก แต่แกคิดว่ามันคนละตัวกันไม่ใช่ตัวที่ถูกปล่อยไปหรอกแกก็พูดว่า ลูกชายคงจะเห็นตัวเองเป็นอย่างนั้นเขาก็เลยอยากจะให้ปล่อย ตัวแกเองเป็นคนชอบยิงนกตกปลามานานแล้วเราชอบกินอาหารแปลกๆสดๆคาวๆก่อนโน้นแกเคยทำงานป่าไม้ แต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งแกต้องปล่อยกระรอกที่ขังมันไว้เพราะว่าตัวแกเองลื่นล้มในห้องน้ำ แค่ลื่นล้มเท่านั้นก็เดินไม่ได้อีกเลย รักษามาตั้ง100หมอเห็นจะได้แต่แข้งขาก็ยังใช้การไม่ได้ แกต้องกินยาแก้ปวดอยู่โดยตลอด แกไม่อยากกินนะแต่มันปวดก็ต้องกิน เขาว่าตับไตมันจะเสียหมดแต่มันทนปวดไม่ไหว บางทียาเอาไม่อยู่ก็ต้องใช้กระเป๋าน้ำร้อนเข้าช่วย ยายผลได้ยินเรื่องนี้แล้วมันก็คล้ายกับแกที่กำลังชดใช้เวรกรรมอยู่ ยายผลก็คิดอยู่ตลอดเวลาว่าแกเคยทำเขาเอาไว้ก่อนเคยหักแข้งหักขาเด็ดปีกเด็ดหัวเคยทุบเคยตีเขาเสียตายดับดิ้น เวรนั้นกรรมนั้นมันได้ตามมาเอาคืนแล้ว ถ้าคิดอย่างนี้ได้ซะก่อนแกก็จะไม่ทำบาปทำกรรมอย่างนั้นเลย ใครมาเยี่ยมแกก็เตือนพวกเขาว่าจะทำอะไร ใครไม่ว่ามดปลวกหมูหมากาไก่สิ่งที่มีชีวิตมีลมหายใจ ก็ขอให้คิดหน้าคิดหลังซะก่อนนะถ้าไม่ยับยั้งชั่งใจเอาไว้ลงท้ายก็จะเป็นอย่างแก มีตาคนหนึ่งมาเยี่ยมแกก็ญาติๆกันนั่นแหละมาพูดว่าดีแล้วที่ชดใช้กรรมให้มันหมดสิ้นซะแต่ในชาตินี้พอไปเกิดชาติหน้าก็จะได้ไม่มีเวรกรรมติดตัวไปอีกจะได้สุขสบายไม่เจ็บไม่ไข้กับใครเขา แกก็คิดว่าตาคนนั้นพูดจาเข้าท่าดี แต่พอปวดหนักๆขึ้นมาแกก็ทนไม่ไหวแกก็คิดว่า แบ่งเอาไปปวดชาติหน้ามั่งมันก็คงจะดีจะได้ปวดชาติละน้อยๆไม่ทรมานมากนักนะค่อยๆปวด